พอดีวันนี้ได้ดูภาพยนตร์เรื่อง The Next Three Days เขาถ่ายทำที่พิตสเบิร์กนะครับ เมืองนี้เนี่ยผมก็จากมาเมื่อปี สองพันหก โอ้โห นานแล้วเนาะ ก็รู้สึกคิดถึงขึ้นมาเลย ก็เลยไปตามหากลอนที่เคยแต่งไว้เมื่อนานมาแล้ว อันนี้เป็นกลอนที่อ่านในงาน graduation ปี สองพันหก นะครับ แต่งเมื่อ แต่งเมื่ออะไรเนี่ย เอ๊ะ เมื่อวันที่ สิบเจ็ด พฤษภา สองพันหก โดยผนวกเดช Suwannatat นะครับ มองอัลเลอเกนี่ที่ฉ่ำเย็น แลมองเห็นโมนองกะฮีลา ธาราใส สองแม่น้ำที่ฉันรักสุดหัวใจ เธอรินไหลเลี้ยงเมืองนี้ทุกวี่วัน ต้องจากไปจากเมืองฟ้าพาใจเศร้า เห็นอินคลายไต่ขึ้นเขาเฝ้าคิดฝัน ก่อนเคยนั่งขึ้นลงเมาท์วอชิงตัน บัดนี้ฉันต้องร้างไกลใจระบม เห็นน้ำพุที่พอยต์ สเตทปาร์ก แล้วไม่อยากจะจากไปใจขื่นขม แลเห็นไซน์เซ็นเตอร์ยิ่งอกตรม ก่อนเคยได้เข้าไปชมนิทรรศการ คิดถึงฟิปส์ คอนเซอร์เวทอรี่ สวนดอกไม้ชั้นดีสีหวานหวาน คิดถึงเดฟแอนด์แอนดี้ที่วันวาน เคยไปซื้อไอติมทานจนพุงโต คิดถึงวอเตอร์ฟร้อนท์แหล่งดูหนัง ร้านอาหารอร่อยจังมากอักโข คิดถึงร้านฮอทดอกนามดิโอ ที่เคยสั่งฟรายคอมโบมานั่งกิน พูดถึงแคมปัสฟู้ดอันสุดหรู ยิ่งคิดถึง ซี เอ็ม ยู ใจถวิล ชื่อเสียงเจ้าขจรไกลทั่วฟ้าดิน ศาสตร์และศิลป์เลิศแท้มิแพ้ใคร เคยร่ำเรียนเกือบทุกวันจำได้มั่น วีนของฉันสวยล้ำเลิศกว่าตึกไหน เคยนั่งเล่นในคลัสเตอร์แสนสุขใจ ทั้งทั้งเช้าสายบ่ายค่ำย่ำราตรี ดึกดื่นค่ำยำยันยันย่ำรุ่งมิเคยปิด วีนคลัสเตอร์ยังคงฟิตสมศักดิ์ศรี ทั้ง Linux ทั้ง Windows ล้วนมากมี ให้เพื่อนพ้องน้องพี่ได้ใช้งาน คิดถึงห้องสมุด อี แอนด์ เอส แหล่งพิเศษสารพัดวารสาร ไว้ปิดหน้าในเพลาทิวากาล หลังรับทานอาหารเที่ยงแล้วง่วงนอน คิดถึงแหล่งพบปะกินข้าวปลา กับผองเพื่อนนั่งนินทาครูผู้สอน หลีกไม่พ้นคือ นิวเวล ไซมอน ฮอลล์ ที่พักผ่อนยามพักเที่ยงของพวกเรา ทั้งคิดถึง ยู ซี ที่ใหญ่ยิ่ง เคยไปวิ่งเอ็กเซอร์ไซส์ไม่เงียบเหงา เป็นที่ออกกำลังกายให้พวกเรา ได้เวิร์กเอาท์แสนสนุกสุขกายใจ แต่เวลาที่มันผ่านนานสี่ปี ณ โรงเรียนที่ฉันนี้เคยอาศัย กลับรู้สึกเหมือนสี่วันเพิ่งผ่านไป ต้องร้างไกลโรงเรียนรักหักใจลา จำต้องลาผองเพื่อนและรุ่นพี่ อีกรุ่นน้องที่แสนดีถ้วนทั่วหน้า เคยร่วมเรียนร่วมเล่นด้วยกันมา ยามเจ็บป่วยช่วยป้อนยาคอยดูแล ถึงจากไกลแต่ใจยังครวญคิด แม้ชีวิตต้องก้าวไปตามกระแส เรายังคงผูกพันมิผันแปร เป็นเพื่อนแท้ตลอดไป ชะเอิงเอย จบ โห เขียนไปได้ไงวะเนี่ย ไม่ได้จริงใจเลย